วันนี้ผมจะมาสอนตกปลาให้ได้ปลาเยอะๆแบบนี้นะครับ อย่างแรกครับเราต้องมายศสิบตีกองประจำการนะครับ แล้วเราก็ต้องมา ตกปลา หาจุดตกครับ เราต้องมี auto click ด้วย
ที่ไหนข้าวมันไก่ปีเก้ไม่กิน
นี่ครับเราหาจุดตกนี้ใช่ไหมครับ
ข้าวมันในกล่องมีอยู่กับไก่อยู่
เอาตก auto click ครับไปวางแล้วก็ตก
เออกินอะไร
ตกไปให้มันได้เยอะแบบเยอะเยอะสุดๆ
ใส่น้ำจิ้ม
เออมามาจัดการเอาละกัน อีกกล่องหนึ่งอ่ะ แล้วก็เอาหมูสะเต๊ะไปมา
ต้องหามุมครับแล้วก็รอรอให้เบ็ดมันติด
ผมล้างจานอันนี้ให้ก่อนมาจะได้ไม่ต้องต้องล้างเยอะ
แล้วก็
อันนี้ชามก๋วยเตี๋ยวที่เพิ่งกินใช่ไหม
เราต้องเราต้องรอให้เบ็ดมันติดนะครับเอฟตอนที่มันได้จับจับเบ็ดแล้วเราก็ต้องกดไหมครับ กด auto click ใส่เข้าไป
เอาเสร็จแล้วมามา
เออเออเออ
มามากินเลย
นี่
เมียมันตายเหรอ
ใช่ เนี่ยแล้วก็กดแล้วก็กดตรง
โอ้ยโคตรเปรี้ยวเลย
ครับผมให้ดูตอนนี้ครับผมมีปลาเท่าไหร่ ก็ได้โคตรเยอะแบบนี้เลยครับเกิดว่าเราทำไม่ดีครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับแล้วก็
กินว่าหมูสะเต๊ะ
อืมกินแล้ว
เอาก็กด sell ครับ ปลาได้แค่หมดละ
แล้วปีเก้ไม่กินแล้วเหรอ
เอามาตรงดูตรงอันดับครับดูเงินผมครับ มีหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยครับ
เนี่ย